Apple tart
แอปเปิลทาร์ต โอ้มันแข็งมันต้องเอามีดด้วยไหมอ่ะ
ก็แล้วแต่
อันนี้ไอศครีม อืม ตัก
อืม
จานลึกอย่างนี้เขาให้กินส้อมแล้วนี่ <laughs> พวกเรากินช้อน เออ
ร้อนนะ
ร้อน
ร้อนร้อน ร้อน
โอ้
กินอาหารฝรั่งหรือเป่า
กินอาหารฝรั่งต้องเป่า
เอาไปหาพี่นู่น
ไอ้ยอย่าพูด อือหือ เหรอ อืม อืม อร่อยอยู่นะ
อร่อย
อืม อืม
โอ้ยต้องมาอีก apple tart อร่อย
อืมอร่อย กินแทนข้าว ซุป
นี่แหละกินอย่างนี้แหละสมควร สวยไหม มันใช้มือเวฟทำก็ได้
เหรอ
โอ้ยหลับตา
เอาใหม่ ใหม่
ไม่เห็นไอ้นี่เลย
ยกสูงสูง โอ้ยโทรศัพท์ยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมดีจังเอามือเวฟเอา
สั่น เอามือเวฟเอา
เหรอ ดีจัง
เอาใหม่เอาใหม่ไม่ถูกใจ
อืม
มันไม่จับ ไม่ขึ้นเหรอ ไม่ขึ้น
ฮะ
แล้วจะโพสต์ลงไปว่าใครมีปัญหาอย่างนี้บ้างมันรองเท้ามันถุงเท้ามันไม่เข้าคู่กันเลย
อ๋อ
เอาใหม่เอาใหม่เอาถ่ายรูปเอา
เวฟแล้วยัง
โอ้เวฟแล้ว มันเวฟไปแล้ว
เอา
โอเค
เอาใหม่ เออ ได้เยอะเลย
นี่แหละไวที่สุด ตรงนี้แหละ
เรากินเปลืองส้มแล้วนะเนี่ย
นะ
เปลืองส้มแล้ว ต้องเอา
อร่อยอยู่เนาะ
อร่อยอยู่ แต่มันกรอบแล้วมันเขาจริงๆอ่ะน่าจะเป็นจานอันนี้เป็นถ้วยอ่ะตักยาก
เป็นถ้วย กินก็ไปงั้นแหละ อะไรใหม่ๆอ้าวเรามัว ทำกันตรงนั้นไม่เห็นว่าอันนั้นก็มีของ พอแล้ว พอแล้วมั้ง พอแล้วพี่
อิ่มแล้ว เราพากันเดินกลับบ้านจ้ะ
จะไปในเมืองหรือว่าจะไปทางกลับ หรือจะไป
ฮัลโหล มารอใครคะ มานั่งรอใครคะ รอเพื่อนใช่ไหม
รอคนหลงทาง
รอคนหลงทาง รอปลายทางยาวๆ ตั้งไกลอ่ะ
กลับทางนี้
เดี๋ยวนะ ณตอนนี้เรากินอาหารเสร็จแล้ว เราเดินกลับบ้านค่ะ แต่ไกลพอสมควร แต่อากาศดีมาก ยังไม่มืดเลยเนี่ย 3 ทุ่มละ น่าดูสิ เล็กดูสิ
มันเดินมันจะเบลอเบลอ
เหรอ ก็วันนี้เราก็คืนนี้เราก็อิ่มละ เราเดินกลับบ้านเดินดูไฟไปเรื่อยๆ ยาวมากเลยค่ะ เหมือนแบบ ร้านอาหารผับข้างทางทั้งหมดเลย เนี่ยสองข้างทางเราก็เดินดูไฟไป คืนวันเสาร์ไม่ได้ทำงานก็มากินข้าวข้างนอกค่ะ มาหา เดินดูคน มา relaxing บ้าง วันหยุด เดินดูเดินไปเรื่อยๆ อยู่ในเมือง แต่ว่าบ้านก็ไม่ได้อยู่ไกลเมืองค่ะ เดินเอา ก็นี่แหละ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เรื่องของปลอมเนี่ยอุ้ยดอกจริง ดอกจริงจ้า สวยมากเลย